ไม่เอาจามไม่เอาชามไปต้อนรับเหรอ สวัสดีค่ะ เอามาเลย เอามาเท่าไหร่ค่าไฟเนี่ยมาทางนี้กลัวไม่ได้รางวัลมาทางนี้มาทางนี้เอามาก่อน
เปิดแอร์ทั้งวัน
ค่ะเพลินเปิดแอร์วันหนึ่งกี่รอบไหนขอดูค่าไฟก่อน อ่ะ เอาไป ป้า เดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวเดี๋ยวมันก็คาบอีก จ่ายค่าแอร์มา จ่ายค่าแอร์มา ค่าแอร์เธออะ รู้จักไหมค่าแอร์ รู้จักไหมค่าแอร์ เอามาค่าแอร์ <laughs> งงงอะไรอะ นั่งลงดีๆนั่งลงสวยๆนั่งลง โอ้โหยังไม่ทันได้บอกให้ยกหน้าเลย นั่งลง รางวัลค่าจ้าง Messenger ค่ะ <laughs> รับส่งเอกสาร ไลน์อะไรเขาเรียกว่าอะไรดีนะ ไลน์แมนเหรอ